ครับครับสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับผม พบกันอีกแล้วครับจาก จากประดิษฐ ศรีเพชรครับผม วันนี้เรามารีวิว โนเวทสาเก่าครับผมนี่คือสาเก่า ก่อนที่ผมจะยืนได้ขนาดนี้ผมก็ต้อง เก็บดินด้านข้างมาไว้ตรงกลางครับผมเพื่อที่จะมีที่ยืนของแบ็คโฮครับผมโอ้ยบอกไปตั้งการ วันนี้เรามารับจ็อบครับผม ก่อนที่เราจะทำงานหลวงวันนี้เรามาทำงานลาดก่อนครับผม งานหลวงเราพักยกวันสักสองวัน สองวันสามวันครับผม แต่เรามาร่วม <coughs> เอางานจ็อบก่อนคืองานชาวบ้าน วิ่งดินครับวิ่งดิน สองร้อยเที่ยว เล่นใส่กับ บรรยากาศหน้าฝนที่ฝนกำลังรินโปรยปลายลงมาเรื่อยๆโอ้รอลิง รอเรือคือหันลิงครับเดี๋ยว <laughs> สบายสบายกับสไตล์ซอฟต์ดีครับผม ดูด้วยความเพลิดเพลินนะครับผม นี่คือ ฤดูหน้าฤดูฝน ทำไปด้วยฝนก็จะรินมาเรื่อยๆฝนตกไปเรื่อย แต่ถ้าตกไม่แรงเราก็พอทำได้อยู่ครับผม นี่คืองานหน้าฝนครับ ก็ถือว่าโชคดีของทีมงานเราครับผมที่มีงานทำ ส่วนมากก็หลายค่ายหลายเท่าแก่หลายบริษัทก็จะจอดแล้วครับผมเพราะว่างานหน้าฝนมันไม่ค่อยมี ถึงมีก็ทำยากครับผม นี่ครับ งานหน้าฝน กับแรงที่ พออยู่ได้ครับผม บางค่ายก็ วันละพันพันบวกก็มีก็แล้วแต่ บางท่านก็หลักร้อยลงมา กับเจ้าโคมาสุ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ รถเล็กเสียบน้ำมัน แมคโครยืนได้ที่เดียวครับผมคือยืนอยู่กลางสระแล้วเราก็ใช้วิธีการ เกา slope แล้วก็ ปัดเอาครับผม เกา slope แล้วก็ลูบข้าง นี่คือผมเก็บเรียบร้อยผมเก็บสี่ด้านแล้วครับผมนี่ก็ เก็บเรียบร้อยมาทุกอย่างแล้วครับผม ค่อนข้างที่จะแข็งข้างล่างมันเป็นดิน ดินดาน ภาษาอีสานเรียกว่าดินดานแต่ว่าภาคกลางไม่ทราบว่าดินอะไร ดินพลานหรือว่าบางที่เขาเรียกว่าดินสับ นะครับผม ขุดไม่เข้าแข็งก็แข็ง ขุดยาก ขนาดฟันแหลมๆเนี่ยท่านดูครับผมเนี่ยนะ ฟันของเราค่อนข้างที่จะแหลมเพราะว่าเราทำงานนี้เสร็จเราก็จะไปลุย งานถนนมิตรภาพต่อนะครับผม กล้องเราก็ เรายังไม่มีทุน <laughs> เรายังไม่มีทุน ซื้อขากล้องมาจับครับผม <laughs> งบน้อยค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผม จากช่องของเราครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม จากช่องประดิษฐ์ศรีเพชรนะครับผม คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมผมสวัสดีครับ